โรงเรียน
ฐานนี้เป็นฐานสำหรับ
คุณเป็น
ฝึก
ไปเป็น
หัวหน้า หัวหน้านะ ไหน
นายหมู่ค่ะ
นายหมูอยู่ไหน
นายหมู่หมู่หนึ่งจะยืนอยู่
นายหมู นะคะก็คือฝึกอยู่แล้วแบบนี้ปึ๊บ นายหมูต้องอยู่ด้าน
โอเคไหม หน้ากระดานเรียงหนึ่งปิดระยะได้เรา มาครับ สองครับ เปิดระยะ ครูก็จะใช้สัญลักษณ์เหมือนกัน แต่คำสั่งจะเป็นหน้ากระดานเรียงหนึ่งเปิดระยะ
เอาเบียกพักอยู่
ครูก็จะให้จำมือละหนึ่งข้อ ให้เลือกจำเอาหนึ่งข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง
สองสามเดินสี่
น้องเรียพุทธ ออก